ปลาดปลาบูใหญ่ เออ
ไม่มีปลาขาวบ่มีแต่ปลาบูบ่
แต่ปลาบูครับ
เราได้แต่ปลาพี่อ้ายมื้อนี้ ขายเป็นโลบ่ล่ะพ่อ
แม่นครับ
โลจักบาท
ส้มนั่นขีดละ ขีดละยี่สิบครับเลือกตัวเลือกตัวได้ครับ
ขีดละ ขีดละเศร้าบาท โลละสองร้อยขีดละเศร้า ปลาบู ปลานี่มันหนึ่งแสบจะได้นี่ สนใจบ่เธอ สนใจไปปล่อยบ่ตัว ปลาเถือก ม่องเถือกไส้เถือกหยังเพิ่น สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ได้ผู้ใดปลาตัวนี้ได้ฮอดปลาแหลก <laughs> มักบกเศร้าบาทว่านี่ได้กินข้าวไหม้เด้อสมบ่ ข้าวไหม้บ่แม่ ถุงเท่าใด
สามสิบห้าบาท
ออกมาจังซี่เนาะ จนได้กินข้าวไหม้จนได้เกี่ยวข้าวแหละทางนี้ บ่
โอ้ย
ยังน้อเราจะเสียม
ขายกว่าจ้ะ
กล้วยจะกล้วย
หวีละมีวัตถุราคาค่ะรับแต่เศร้าบาทเป็นต้นไป
<laughs> มีถูกราคาแล้ววะ
แมน
สวัสดียามเช้าครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดบ้านคำสมิงครับ ส่งทั้งนี้เพิ่นมวนขนาด ปั้นเขากับหยังน้อแม่ค่ะ
ก็ตับไก่
ตับไก่กับข้าวไหม้บ่
ไม่มากินเด้อ
ป๊าดเพิ่น หนึ่งข้าวไหม้มาซุ่มกันกินอยู่ตลาดพี่น้อง
กินข้าวไหม้จ้าข้าวไหม้กินอยู่ย่านมันบ่แซ่บ
กินนำกันได้หลายคนจังแซ่บ ตลาดเช้าคำสมิงครับตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผล อุบลราชธานีบ้านเฮา
ข้าวไหม้จ้าข้าวไหม้กระดอก
โอ้ยอ่อนซ้อนนะเพิ่นเด้
ขายจ้าจ้าตัวน้อยต้องเป็นทั้งเศร้าบาท
ฮะ เพิ่นหนึ่งแล้วบ่
เอียงเศร้าบาทข้าวโพดสุกแล้ว
อืม โอ้ข้าวโพดสุกแล้วระบัง
เฮ้ยท่านร้อยหนึ่งพ่อทั้งดูทั้งคอทั้งเข่ง เอาล่องตัวไหนตัวนั้นเศร้าบาท
เศร้าบาท
แม่ถุงหน่อยๆ
เศร้าบาทแล้ววะ
เพราะว่าเอามาตั้งแต่ลีบ่ได้ใส่หยังเพิ่นละขายถือ ตัวนั้นเศร้าตัวนั้นจังหา
ถุงละเศร้าพี่น้องเอียนถุงละเศร้าพี่น้อง ถุงละเศร้าบาท นี่บอกแล้วว่ามีเบิร์ดซูเนียลนี่
จ้าตัวนั้นปลา
ปลาอีหยังเนี่ยบุล่ะ เบิร์ดซูเนียลเบิร์ดซูปลา
แม่เบิดละบัด นี่ลูกกูเองนะ แม่เนี่ยค่ะ
โอ้ยบรรยากาศคักหลายช่วงนี้เขาไม่ปลามั่นครับนี่เขาไม่เพิ่นหนึ่งมาขายแล้วพี่น้อง
ในเด้อ ข่อยจักรยานเลย
คุณน่ะเขาไม่เขาไม่พะยากินเขาไม่
ไม่เด้อพักกันแย่งไหม
เท่าไหร่ก็เขียนว่าสิบบาท
โลละสามสิบ
ผมว่าเขายังสิขายสิบบาทข้าวสาร โอ้ถุงสิบบาทถุงรีไซเคิล เราเหมาเหมาเขาใหม่ไผได้กินก่อนหมูทั้งคำสมิงกินละเขาใหม่ เจ้าจนเกี่ยวเข่าละ หนึ่งใส่บาท
บ่ปานนั้นห้าสิบบาทนะบ่
ห้าสิบบ่ตัวนั้น ม้วนเศร้าหมูม้วน
แม่หนูแถมให้
ตืมเหล้าแทนให้ไว้มันให้เหล้า
แล้วแถมแล้วแถม
ตืมรอด
แถมให้กับบักหลาย
แล้วสืดเท่าเมื่อลาบอีพอข่อย
แม่น
จ้า
เดี๋ยวซื้อบ่แข้งมายาม
นี่เด้
ได้บักแข้งได้เท่า
มันยามมันอันนี้นะ
ถามเบิ่งนี่ตินักข่าวนี่เพิ่นก็เห็นหนูไปถ่ายเอาอยู่กันตลาดนัดวันพุธอยู่
ไปสุนัต บ่ได้แต่ย่ำย่ำมันหยังก็มันบ่ออกย่ำมันมันศีลมัน
พ่อ
บ่ได้ขายเป็น
ศีลดับบ่
พ่อหมูนี่เบิ่งเนาะ
โลจ้ะพ่อ
ครับ
โพดไปพ่อหมูนี่เบิ่ง
พอได้เบิ่งพอได้
แม่น
หาเบิ่งของบ้านเฮานี่ล่ะ เลาะเบิ่งตลาดพี่น้องโอ้ยคักแน่ บ้านเฮาช่วงนี้เขาไม่ปลามั่นครับ อาหารแซ่บ ยามนี้เนาะยามเขาเจ้าเฮ็ดข้าวใหม่เฮ็ดบังข้าวหลามเฮ็ดหยัง
ค่ะเขาไม่
เนาะบังข้าวหลามเฮ็ดเฮ็ดบังข้าวหลามข้าวใหม่
แมน
<laughs> ผมก็ได้แซ่บด้วยบัดนี้แซ่บอยู่บ่ อิหยังล่ะครับนี่
เขามา
ข้าววะข้าวหมากของแซ่บตัวนี้ผมบ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวมันเมาบ่
บ่ถ้าบ่กินหลายก็บ่เมา
บ่กินหลายก็บ่เมาหรอก มันเป็นยาแล้ววะกินหน่อยกินหน่อยเป็นยากินหลายก็สิเมาหั่นแหละ <laughs> ข้าวกำ บ่เมาดอกเนาะแม่เนาะ ข้าวเมาก็กำลังออกคือกันข้าวเมาข้าว ข้าวดอข้าวใหญ่ โอ้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวล่ะจนได้กินข้าวจนได้สีข้าวมาขาย ตลาดคำสมิงครับผู้ใดจะกินข้าวใหม่มาโลด เช้าวันเสาร์ เออ ขูดตีนอยู่บ่นี่ขูดตีนอยู่บ่นี่มาแต่ไสอีก
ปวกจริงบ่แม่นปวกปลอม
แล้วขูดเห็ดปวกออกอยู่บ่แม่
แม่นมันออกอีกตัว
เห็ดปวกออก
แม่นออกอีก ปวกจริงมันออกอีก
มันยามมันบ่คือ
มันมันออกรอบสุดท้ายเฮ็ดปวกขอดอนั่น
บ่
บ้านเฮาแม่น
เห็ดปวกข้าวดอเพิ่นขูดตีนให้เรียบร้อยเด้อเธอ ขานแนวเดียวได้ขานล่าง
อันนี้นี่ล่างแล้ว
ต้มแล้วล่างแล้วห้าสิบบาทก็มี
สดหนึ่งร้อยอันล้างแล้วห้าสิบ
อยากบ่แกงเห็ดปวก
เออกันเอาแม่กับแกงกิโลบ่ต้องไปล้าง
ครับ ได้อยู่ดอนหน้าแล้ววะได้อยู่โพ่นหน้าโพ่นหน้าดง หน้าดอนนี่เขาไม่โอ้โห เขาไม่ป่ามัน โอ้ยมื้อนี้สิได้ซื้อเขาไม่แล้วมากิน เกี่ยวหรือบ่ทางนี้ก็ได้แม่ ฮันบ่ได้เกี่ยว โอ้เขาดอยเนาะเพิ่นเกี่ยวก่อนเนาะ คึกคักดีครับตลาดบ้านคำสมิง ห้านค้าห้านขายเป็นตลาดในหมู่บ้านเป็นตลาดในชุมชนครับผู้ค้าผู้ขายก็เป็นคนในบ้านนี่แหละคนไทยบ้านนี่แหละบ่พอ พ่อกับคนบ้านคำสมิงนี่แหละ
ครับอยู่ก็มูนี่แหละ
อยู่ก็มองนี่แหละไปไกลก็บ่ได้ดอกเบิ่งรถเล่าหนเราเข็นมาขาย <laughs> พอได้ หาได้ซิปพอได้ หามือนัดมือยังไปเสร็จแล้วพี่น้องครับพอได้ตืม พอเราเฮ็ดประจำอย่างนี้แนวใส่เข่าแนวตากสิ้นหลอด เฮ็ดมานี่สี่สิบกว่าปีแล้ว อนุรักษ์ไว้แต่ว่าแนวนี้ย่ำตามฤดูกาลก็มีคือกัน ขายจังได๋ล่ะนี่พ่อ
ตัวนี้ร้อยละสิบบาท
ร้อยละสิบบาทบ้านเฮาก็ยังมีคนเกี่ยวเขาเอาอยู่เนาะ เกี่ยวเขาอยู่บ่ได้ว่าสิใส่แต่รถอย่างเดียว เขาดอเขากินเพิ่นสิเกี่ยวเอาได้บ้านเฮานะ เก็บเขางาม พอแนวเสียบแล้วผู้เฒ่าบ้านเฮา จอดจึกโลดคันพอแนวเสียบ
บ้านเฮานั่น
ปลาซิวหางแดง มันลงลีคือปลาขอนเนาะ มุกละเศร้าบาท ผลผลสีมาห้ำเขาดอบ่จัก คันฝนห้ำมันคันฝนห้ำมันสีดำเขาจะวะ เขา อ่าติโถ มีแต่เนี่ยเอาไปแต่แสบ อาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ผมสิพารอเบิ่งบรรยากาศ เรื่อยๆมื้อนี้ครับเรียวไทม์คือเก่า ใส่กรอกอุบลห้าบาท ได้หยังเนาะ พักเมื่อขั้นสมบ่ มากก็นี่ก็มี
กองน้ำจ้ะ
จักบาทนี่
จานละซาว
เศร้าบาท
เก้าบาท
อาจารย์หนึ่ง ของเจ้าเอง เราขายเศร้าบาท หาใส่ได้ ผมปลูกอยู่มันบ่ยั่งมันบ่งกินเบิด
ขั้นนั้นขั้นหยอดมันอะไรเขาตัดเอาโหลดขั้นหยอดมันกุดนะ
ป่
ตัดทิมเลยตัดต่อเลย
ตัดเลยให้มันเกิดใหม่
เนี่ยเกิดไหม
สมพอมันอยู่ทงมันอยู่ป่าของผมมันอันนี้เบิด นี่เราเหลียวเลยเนี่ยเหี่ยวเอาถุงหนึ่งเถอะ มันจะแตก
อะไรดอก เอาหลายๆโลด
เอาหลายๆมันกินบ่ทน
แจกงู
แตกงูเนาะเฮ้ย ใกล้สิหนาวแล้วเลยครับยายเราก็นั่งพิงไฟอยู่นี่ล่ะพลิกวับพลิกวับ ผมบ่แม่นนักเอิ้นได้นั่งเบิ่งตอนมันขึ้นเห็นบ่นี่ คันบ่ฝีมือนี่บ่ได้เด้ผมเคยซื้อมาอย่างอยู่ มันมันใหม่ก่อนมันขึ้นแม่นมันเป็นหยัง บ่พลิกบ่
แต่ว่าเพียงดู
ยังขายซ้ำเก่า แผ่นละห้าบาท คันแผ่นแผ่นบ่ทันได้อันนี้ก็สามบาท ที่นี่ที่เดียวไปหาไสบ่ได้ แผ่นละห้าบาท <laughs> ตลาดบ้านคำสมิงครับยายเราขายเป็นเต้ข้าวเป็นสาวหน่อย
สลึงพุ่น
แต่แผ่นละสลึงหมุน อันนี้ปิ้งแล้ว สิบบาท สัมพ่อเราให้เอาสองอันเราเห็ดถุงละสิบ
ตัว เอาไว้หันเลย
ซื้อเมื่อฝากเด็กหน่อย
จ้า ฝากผู้เฒ่าก็ได้
ธุรกิจพริกแวบ
ผู้เฒ่าแห้งมาก
ผู้เฒ่าแห้งมากเนาะแม่เนาะผู้เฒ่ากับเด็กหน่อยเก่า <laughs> ขนมหูสั่งขนมข้าวโป่งเพิ่นเอิ้น
แม่เงินนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
แม่เงินได้แม่ เที่ยวเพิ่นบ่เห็น โอ้ยายเราขยันขนาด ครับ อยากได้บักเมาหน่วยน้อยๆว่ามีขายบ่บ้านเฮา
จ้ามันบ่เนี่ยมันนั่นอยู่ในป่า
บ่ ผมว่ามันตำแซ่บแนวซั่น
แม่นอยู่นี่ก็แซ่บกันนี่ไปสวกับแจ่วกับ
พักกะแยะเนี่ยหาเนี่ย
ผักหยังผักสะแหยะ
คือว่าพักร่วมน่ะลูก
ผักอีโป้น่ะบ่
สิบบาทด้วยค่ะ
เพิ่นเอิ้นบ่คือกันกับเฮา บ้านใกล้กัน อยู่ต่างแค่ตำบลต่างแค่อำเภอเล็กๆน้อยๆครับบางอย่างก็เอิ้นบ่คือกันล่ะ แต่ว่าพาเบิ่งแต่ละหม่องบ่อนมันก็บ่คือกันครับ ยายได้หยังมาเนาะได้ผักมัดหนึ่ง
ยันยันยันบ่ถือกูไป
ได้บักหอย
กูบอก
ช่วงนี้เขาจะเริ่มงมบักหอยกันแล้ว
คุณหนูโดดเด้
เขาไหม้อยู่บ่นี่ เขาไหม้คือเขาเก่าอีแม่
เขาเก่านั่นล่ะเขาไปขายมันพูดล่ะ
อ๋อ
อันนี้เขา
มื้อนี้
เก่าค่ะ
มื้อนี้มีทั้งเขาไหม้เขาเก่าเลย
เขาไม่ ดมเบิ่งได้หอมหอมมันคือว่าเขาหอมนิน
เขาหอมหยังก็แม่
เขาหอมนินหอมนิน
เขาหอม
เขาไม่
ข้าวเหนียวบ่นี่
จ้า
โอ้ยจนได้เกี่ยวเขาจนเดี๋ยวเขามาขาย
เออเขาหอมนินเขาหอมนิน
คักเนี่ย ขายเป็นโลบ่โลเท่าไหร่แม่
ขายเป็นโลโลละสี่สิบลูกล่ะ
โลละสี่สิบบาท
ไปขายอยู่ตลาดมันพุดบ่คู่กัน แต่ว่าแม่เฮ็ดกิโลขีดหนึงไปโหลด
ผม
แล้วบางทีมันหอมเลยลูกล่ะ
ซ่อนถุงเนี่ยบ่ตัวนั้น สี่สิบบ่แม่นี่ มาเอาตัวถุงหนึ่งแม่เอามาลองหนึ่งเบิ่ง สี่สิบบาท
สี่สิบค่ะกิโลขีดหนึ่งเฮ็ดอันที่กิโลขีดหนึ่งโลด
แล้วว่าเขา เขาหอมนิ่นแล้ววะ
ก็ซ้ำสามสิบห้าคือเก่าแต่กิโลขีดหนึ่ง
ครับ
เอาไปหนึ่งเทือน นี่จ้ะไปหนึ่งใส่บาทก็ได้
หนึ่งใส่บาทเขาใหม่นะแม่เนาะ
จ้ะเอาไหม
ได้กินแล้วได้เขาใหม่
จับหมดเลยบ่ได้เก็บแต่ยังมันงาม
ครับ
เขาดำลูกหลาเขาหน้าดำบ่แม่นเขาหน้าวาน
อวยสวยอยู่เขาดำพร้อมนั่นได้กินเขาใหม่แล้วบัดนี้
แบบนั้นก็ได้มันจังอันนั้น
อ่ะก้อยปลานะจ้าก้อยปลาแซ่บๆจ้าก้อยปลาเด้อ
ผมถือเองแม่บ้านเล่าหนัก ว้าดผู้เฒ่า ได้เนื้อเมื่อจุได้หยังแน่นอ
หลายอย่างอยู่
เห็นอุบลยางไปนี่บ่
ได้กระตาเป่าได้เตาปลา พูนเราพายไปเลย มันเราได้เฮ็ดมา ได้กินอะไรได้ข้าวใหม่ คงจะคล้องขั้นได้เกี่ยวดอกเสือเอา ตลาดบ้านเฮา โอ้ เราได้มาเบิดหัวเลย เหนืองัว มาทั้งหัว มาตลาดนี่สิเห็นแนวแปลกๆหลายครับบางคนก็บ่เคยเห็น เจ้าเคยเห็นเพิ่นเอาบักสังมาขายบ่ เออ ไปไสก็บ่คือมานี่แนวมานี่มันสิมีแนวแปลกๆมาขาย บักสัง กองละสิบกองละห้า ข้าวโพดปิ้ง สิบบาท ฮ้อนๆเลย แม่ ฮ้อนอีหลีตัวนี้
มันห่อนแล้วว่าไงเอา
กินนี่แหละเพิ่นจังว่ากินฮ้อนๆ
มันห่อนหวานน้ำหอม
ได้แล้วแนวแซ่บ เอาไปใส่ล่ะ เงินไปใส่เงินเงินคือยางไว้แท้ เธอเดี๋ยวเฮาถือให้
ยัง สิบบาท
กินน้ำบ่เฮากินอันเดียวเด้อ เดี๋ยวเฮาถือเองก็ได้
มันสิแตกเลยเลย
ว่าเป็นหยัง ฝากผู้เฒ่าไว้นำทางเดี๋ยวก็เบิด
ติดตามยางไก่สิ
เฮาก็มาครับต้นบักเดือเด่นเดือฝรั่งผมซื้อมาปลูกอยู่กำลังกำลังงามเหมือนกัน
ติดตามยางไก่สิ
มันก็คือว่า มันก็คือว่า
คือว่ากบอีหลี เราได้มาแต่น้ำปลาขอนบ่มีฮอดปลาเข็งมีฮอดกบ
ไปเข็งกบ
<laughs> กบลงตุก มาเบิ่งทางนี้ก่อนแต่เก่าเราได้ปลามาหลายๆเลยเอ้าเราบ่มาบ่นี่
คือบ่เบื่อโหลดพ่อกันน้อยเจ้าพอดี เอาเบื่อเนาะ
บ่ดีเด้ปลาเรา
สิบบาท
เบิ่งยายเราเคี่ยวหมาก แล้วแต่ยามสิได้เด้บ้านเฮาอาหารพื้นถิ่นตามฤดูกาล แต่ละมื้อแต่ละนัดก็สิอาจบ่คือกันเพราะว่าเพิ่นได้บ่คือเก่า มันบ่แม่นแนวเลี้ยงแนวอิหยังไว้นะมันเป็นของธรรมชาติ ธรรมชาติ สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องหาแนวมาปลูกนะเอามาปลูกบ่แนวนี่เนาะ
ปลูกได้ล่ะเช้าคนนี้ล่ะของบ้านเฮาได้นั่น
เป็นพูดเป็นพูด ซ่าวซ่าว
เออเออสุดท้ายแล้วแม่แข่งสุดท้ายแล้วล่ะพระเอก
มันยากหม่องสิบ่มีเวลาปลูกนี่ล่ะ
กล้วยของละเศร้านี่หิวหนักไปเลย
นี่ล่ะนี่ล่ะตัวก็คัก
หมดแล้วหมดเลยมื้อบ่ได้มาเด้เออมื้ออื่นไปพ่อ
ซ่าวบาท
พ่อกันมันซอยมื้อละกัน
จะแม่นแล้วดู
อ่า
ป๊าดติโท
บวก
อาเลียอรอ
มาทายแน่นี่
ปุ้ยมีแต่เห็ดปวกบ่นี่ เห็ดปวกหยังคือออกยามนี่เห็ดปวกจิกเห็ดปวกข้าวดอป๊าดติโท
ลองเข้าได้ค่ะเนี่ย
กองเท่าไรมันถามไหมค่ะ มันถาม
ร้อยหนึ่งค่ะ
กองละร้อยอุจุอิจิอยู่
บ่นี่เอาขึ้นนะ
อยากได้แบบหนึ่งแล้วก็มี
กบก็มีแล้วพี่น้อง
กบก็มีมีแต่อาหารธรรมชาติบ้านเฮา
ห้าสิบ
ธรรมชาติล้วนๆของแท้เลย จานละร้อยไปเนาะอุจุอิจิอยู่นะแล้วคือไปเห็นเนาะ น้อยๆนึงจะคือเห็น เราก็ไปหมองดอนเราเคยไปแล้วเนาะ
คนละดอนนี่ดอนหน้าข่อย
ดอนหน้าเราแล้ววะ
ดอนเจ้ามาขี้
ดอนเจ้ามันพี่ดอน
ดอนหนูพี่สินหนีตัวนี้
ดอนหน้าเจ้าดินดีเนาะ
ดอนนั่นดินดีดอนนี่เป็นแนวใด
บ่ดี
ดอนนี่จอย บ่ดอนนี่ก็ดอกใหญ่อยู่นี่เท่าใดก็นี่ ร้อยหนึ่งป๊าดดิโถพอซื้อได้พี่น้องเด้อ ห้าสิบบาท
เก็บมาเมื่อเช้านี่ล่ะจังว่าข่อยมาสวย
แต่อ่อนซ่อน บ่ได้น้ำมูบ่แม่อยู่กลางหั่น
ได้แต่มินฟาร์มมันอาจจะมาทายเอาเนอแตะเศร้าพุ่นเนาะโอ้ย
เบิดแล้วบ่
ทายไปได้
จากแล้วดอนนั่นก็ได้ดอนนี่ก็ได้ดอนกลางคือบ่ได้น้ำมู
ดอนกลางบ่มีตัวมีไอ้ตาบ่ดี
บ่ จังว่าผมว่าเพิ่นคือไปเห็นนี่จังสีมันก็เห็นนี่
มีไอ้ตาบ่ดีมันจะซื้อกินตัว
หมู่เดียวกันนี่เนาะ กองละร้อยครับ กองนั้นก็ร้อยกองนี้ก็ร้อยเอาแต่ผู้มักบุ้ยอดซ่อนเลย แม่น เอาบ่ล่ะเธอ เพื่อเฮาสิเมื่อมันก็สิเป็นแนวใหม่ล่ะติ
ก็ดอนนี่เนาะมักดอนนี่
เนาะ
ห้าบาทไม่ใหญ่
บ่บานบ่
ก็แย่งห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเลาะไปทางบุญก่อน
บ่หรือบ่ได้เก็บ
อ่ะเธอ หนักหรือยัง
อืมตก ที่ดินทรายเลยนี่
ดินทรายแล้ววะ
เจ้าโลดเดียวกูงาน
กองละร้อยบาท
วังดอนนี่วังนี่แล้ว
งามๆเลยครับจุ่มๆจีๆ จักเราไปเห็นแนวใดล่ะที่มันมองเคยได้ล่ะคือ
ลูกเพื่อนเข้ามา จะบอกบ่เห็นหยังดอก
บ่แม่นเจ้าบ่แม่
บอกลูกหามา
ลูกหามาแล้ววะเราเสลยแล้ว
แม่มันเฒ่าแล้ว
เราเสลยแล้ว เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังหน่อยวันฝนสิห่ำขอดอล่ะบ่บัดนี้ ฝนตกบ่ครับ
เป็นเหนือบ่ฮะ
มานี่สิเห็นของบ้านๆอาหารพื้นบ้านแบบบ่เคยมีมาขายก็มีบักซีดาบ้านนี่ซีดาบ้าน
อันใด สีดาบ้านเฮาธรรมดาล่ะนี่
เห็นอยู่บ่
แม่นบ่ได้ครับแม่นมักสีดา
แต่แต่ข้าวได้กี่ไปขึ้นเอาเทื่อละหาละสิบน้ำต้นสูงๆครับผมนี่แหละแต่ยามเขาโรงเรียนน่ะไปขึ้นเอาเด้นี่
เอาเกลือไปแลกกินแต่กี้นั่น เออ อยู่น้ำเลียบห้วยหน้าพญาขวบพุ่นแต่กี้นั่น
ขึ้นแล้วก็ ขึ้นแล้วก็จ่ายเอง
เออ
ได้หยังมากินเอาแม่แม่แม่กินอยู่บ่นี่เอาลูกฝากอันหนึงเด้อฝากเด้อสาธุ
โอ้ย ค่ะเออ
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อฉันเด้อ
สาธุ ฝากเขาแม่เรา
เก่ง
มีได้พูดได้เฮ็ดปวกแค่มื้อนี้ บ่แม่นเฮ็ดปวกคือเฮ็ดบด <laughs> จากแล้วได้แต่เฮ็ดเฮ็ดแต่เขาเจ้าได้เฮ็ดปวกก็ว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดปวก หันไปหันมาซ้ายไปซ้ายมาจังหน่อยเห็นตอกมัดเข่าแล้วเด้อยามนี้เขาเจ้าได้มาขายแล้วนี่
กระเพาะปลาด้วยจ้ากระเพาะปลาร้อนๆ
ขอตอกขอตอกแหน่คือเขาเจ้าว่าน่ะบ่
ตอกเลยเลยจ้า
ตอกมัดเข่าแสดงว่าทางนี้เพิ่นนั่นยังเกี่ยวเข่าเองอยู่
กำลังเริ่มเกี่ยวขาวดอจ้า
เกี่ยวเกี่ยวเองนี่เนาะใส่มัดเข่านี่เนาะ
โอ้ยเกี่ยวอันรถเกี่ยวกับเอาอันนี้ มัดกระสอบ
โอ้มัดกระสอบ
แม่น
มัดกระสอบคือเห็ดไงแท้
กันยังสิแล้ว
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นขายเป็นร้อยเท่าไหร่บุนี่ ร้อยเท่าไหร่เท่าแม่
ร้อยละเศร้า
ร้อยละเศร้า
บ่แพงดอกเฮ็ดเป็นมือซอยเบิด
ตอกมัดเข่ามัดกระสอบ แม่นยีหลี
กระเพาะปลาจ้ากระเพาะปลาร้อนๆนะจ้า
เธอ แนวหนักจะฝ่าเสือเด้อบัดมาจังหลบ <laughs> เขาสิได้ย่างหลบมาแนวเก่าหนักหรอบ่ แต่เสาแต่เสียใช้ได้ตลาดบ้านเฮา ตะวันขึ้นก่อนใครในสยามอุบลราชธานี อยู่บ่ห่างจากอำเภอโขงเจียมครับอยู่ไกลห่างจากโขงเจียมประมาณร้อยร้อยกว่าโลเด้เนาะ ประมาณร้อยกว่ากิโลนี่แหละ แนวแซ่บแนวแซ่บ บ่ไปดังไฟว่ามันจังแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บ <laughs>
ขี่บ่คือขี่เพี้ย
คันได้คันได้ดังเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ใครอยากดังเข้ามาเลย
<laughs> ป่าป่าลำเซป่าเขื่อนบ่นี่ แซ่บเด้ครับมันบ่คาวเด้ผมซื้อมาหนึ่งมื้อนั้นแซ่บอยู่เด้ ของแซ่บ ปาดหยังเนาะบัดนี้ว่ามันแจก คือโพดคือโพแท้บัดนี้ ส่งยีน เขาเจ้ามาแจกบ่ มักซีดาบ้าน
กีฬาบ้านหมูหุ้งบ้านอืม
มันยังมีต้นมันอยู่เนาะแม่เนาะ
นี่
บ้านเฮาต้นใหญ่อยู่บ่
อันไหน
ต้นมักซีดา
ปลูกที่กายนี่นะ
ปลูกอืม มักซีดาบ้าน
ที่ดาบ่แม่นบักที่ดาปลูก
ซีดาปลูกบ่หั่น
เออบ่แม่นอันนี้
ว่ามันซีดาบ้านนี่นี่ของแท้นี่
เอออยู่กลาง
แม่งข้าม ซาบาทอ๋อแม่แม่ปลาออก บอกแล้วเนี่ยไปได้บุญเท่ากันร้อยเอาตัวนี้ ชาวบาท
ยามมานี่เขาสิเอาน่ะ
ว่าสิว่าสิยัดใส่ถุงน้ำเพลินโหลด
อีหยังซ่าบาทคือว่าไปขึ้นเอาอยู่แจหน้ามันมันแจ๋วมันมีบ่
ฮะ ไผสิมีเด็กน้อยหาไปกินบ่ล่ะ
มันบ่มีหรอกคันบ่มีคอกงัวคอกควายอยู่
บ่แม่นแนวเด็กน้อยหาบ่ล่ะ เอาไปปล่อยไว้เด็กน้อยก็ไปหาเอา บ่แม่นแนวอื่นดอกพี่น้องซื้อมาปล่อย
อันนี้เด้ ไก่คอกงัวคอกควายมันจะ
สิซื้อไปปล่อยปาดแม่ปลาเขื่อนบ่แม่ เขื่อนหยังก่อบ้านเฮา
เพื่อนผมแขก
ทำแค่ เขื่อนทำแค่มันจะปลาตัวใหญ่ๆปลานิ่นปลาปากอู้ยปลาติโท
ขายวันพุธหั่นล่ะ
เออ เขื่อนทำแค่แล้ววะ ปลาตัวใหญ่แห้งปลาธรรมศาสตร์ โอ้อดซ่อนทางหลังเนี่ยเขาเจ้าซื้อ ไก่ครับไก่ไก่ไก่
มาซื้อเลยนี่
บริการถอนขนเรียบร้อย
ไอ้กาแฟนี่ไม่ขายเอาไปกินเนี่ย
<laughs> อันนี้เกี่ยวข้าวบ่
ยัง
ยังให้กินข้าวไหม้ดิสัน
ยังยัง
นี่ซื้อกินได้ข้าวไหม้ก็ได้
เอาซื้อเข่า
<laughs> บ่ทันใจมันได้เกี่ยวของเจ้าของ สายสูบ ปาดพี่น้อง มาทางนี้แห่งโพดเห็ดปวกบาดนี้
ไปไปไกลนะ
อเลียอรอ
เจ็ดปัวไผสิไปเก็บ
เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้อง เท่าไหร่ละแม่
ร้อย
แปดสิบบาทแล้วขูดขาเรียบร้อยแล้วตัวหัน อุ้ยพี่น้องเห็ดปวกบ้านเฮากำลังออกเลยเห็ดปวก
นี่เราเก็บ
ปวกจิกปวกขอดอ
โดโด
นั่นแม่ มันบออกว่าอยู่หน้าแม่
บ่
บ่แล้ววะ
บ้านข่อยบ่ออก
จักปลาลงลีลงตอนจักปลาขอน จักกบตุ่ม ตัวอ่อนซ่อนดีๆก็สิเป็นตัวนี้ครับ อ่อนซ่อนอลีอารอโหลดไป เอาเนี่ยจ้าแล้ววะ ผ้าเข่าแล้วเท่าใดน้อนี่ คือโผดแต่เธอ เราขายเป็นผ้า อ๋อทีโท อาเรียอารอปวดโพ่บักโม่บักเตียงจานเท่าใดนี่ครับ
เดี๋ยวนะ บ่ได้หรอกห้าสิบบาท
ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบบ่ยังไงนี่ ยังไงร้อยหนึ่งจานละห้าสิบบาท โอ้ คักอีหลี เห็ดปวกจิกเห็ดปวกข้าวดอครับบัดออกยามนี่พอได้กินได้อยู่อยู่ บ้านเฮาเบิดบ่อยากอาหารการกินตามฤดูกาล ช่วงเกี่ยวข้าวดอ เอียนบ่นี่ ปลาบูได้หลายเด้อมาบ้านนี่ จักเอียนจักปลาบู มันเขื่อนนี่มีแต่ปลาบูเนาะพ่อเนาะ ปลาบูหลายหลาย ปูปลาหน้าน้ำคนก็หลายครับ มันเอาอันนี้มาขายเลยนี่บัว กุ้งจะกุ้ง ปลาที่ใหญ่ที่สุดของเขื่อนบ้านเรา
แม่น
ปลายังก็แม่
ปลาขของ
ปลาคาบของ ตัวน้อยๆนั่นคือคาบพ่อน้ำของ
อืม
<laughs> น้ำของ ห้าบาทก็มีเด้อผักครับห้าบาท กบใหญ่กบใหญ่
กบกบ
โอ้ยวันนี้แม่เราจับกบบนโอ้บ่ได้หักขาสบ่หาแม่ ปาติโท ทางนี้ได้แนวอีหยังนี่ยาสีเขียว
ยาสีเขียว
ยาสีเขียวยาสูบ
ก็ต้มขี้เหล็ก
บ่ อุ้ย มื้อนี้พ่อแนวแซ่บเหรอ
มื้อนี้แนวแซ่บเด้อมื้อนี้แนวแซ่บ
เท่าไดก็แม่
ถุงละยี่สิบบาท
มักหยังก็
บักทั่วงอทั่วขอ
เออ บักทั่วขอ
จ้า
ขอเอาได้อยู่บ่
ได้
<laughs> ใจแบบเดียวทราบอะ
อยากขอได้เอา
กล้าขอกับกล้าให้แล้ววะ สามบาทโอ้ย แซ่บจังนี่พี่น้องมันมันดิ
ร้อยหนึ่งบ่ครับกล้วยตาก
ตลาด วันเสาร์บ้านคำสมิงตำบลเกษมอำเภอตะการพืชผลครับอุบลราชธานี ห่างจากตัวเมืองประมาณ เกือบแปดสิบกิโลแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลประมาณนี้ล่ะมาแต่วัดละบ่
จ้า
ยือกระตาเปามามาหาตลาดได้บาทเด
อัน
เขาจะได้ปอกเขาจะได้ปอก
เอาละบ่ เพิ่นเอาละบ่
อ่าแล้วก็คือ
ฮะ
มัดเท่าใดอันเท่าใด
อันนี้อันละสามสิบจ้ะ
เอาอันนึง
เอาอันหนึงบ่
มาหันมาปวกสู้
เขาไม่จ้านี่
เขาแต่เผาแล้ว
นี่ละเขาไม่เฮ็ดบังขลาม
เขาไม่เขาไม่ นี่นะสิกินตัวนี้ละตัวหนึ่งแล้วโลดนี่
เออเอาโลด
เอาตัวหนึ่งแล้วโหลดเนาะ
กินตัวแล้วโลด
สามสิบ
เออ